สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะทริปนี้นาตาลีพาคุณผู้ชมร่วมบันทึกการเดินทางนะคะนาตาลีไปทริปที่ได้รับเชิญไป brief งานนะคะก็เลยเอ่อทำบันทึกการเดินทางมาฝากคุณผู้ชมนะคะเพื่อได้ร่วมเดินทางด้วยกันไปหนานหนิง กุ้ยหลิง Yangshuo นะคะที่ประเทศจีนนะคะซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของจีน อากาศร้อนมากค่ะคุณผู้ชมและอบอ้าวมากเดี๋ยวคุณผู้ชมดูไปเรื่อยๆนะคะจะได้เห็นสภาพเวลานาตาลีถึงหนานหนิงนะคะว่าอบอ้าวขนาดไหนนะคะเรามาติดตามรับชมและร่วมเดินทางด้วยกันค่ะ นี่เป็น Airport เฟสใหม่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะเป็นช่วงที่เดินทางไปที่ gate นะคะสวยงามมากค่ะสร้างเสร็จในยุคพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ ถ้าคุณผู้ชมจะไปเที่ยวตาม routing ที่นาตาลีเดินทางไปครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถบินด้วยสายการบิน Spring Airlines นะคะเป็นสายการบินที่ยอดเยี่ยมสะอาดตรงเวลาและ เวลาลง smooth มากค่ะ คุณผู้ชมก็ขึ้นจากสนามบินสุวรรณภูมิ International Airport ของเรานะคะและไปลงที่สนามบินนานหนิงอูซู International Airport ค่ะ Welcome aboard ค่ะทุกท่าน Enjoy your flight and safe journey ค่ะ Dear all passenger, welcome to China. สวัสดีค่ะผู้โดยสารทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ประเทศจีนนะคะเมื่อเราลงจากเครื่องที่สนามบินนานหนิงวูซู International Airport แล้วเราก็จะเดินทางโดยรถยนต์นะคะเพื่อไปขึ้นรถไฟความเร็วสูงเดินทางไปกุ้ยหลินต่อนะคะ เชิญติดตามรับชมบรรยากาศสองข้างทางระหว่างที่เราเดินทางไปสถานีรถไฟค่ะ
ถึงหนานหนิงแล้วต้องสลัดเสื้อขนเป็ดออกเพราะมันร้อนมากน้องๆกรุงเทพได้ไหมคะ คุณผู้ชมคะนี่คือสถานีรถไฟ ของที่เมืองหนานหนิงนะคะซึ่งเราจะขึ้นรถไฟความเร็วสูงนะคะน้องแมวนะคะจะเป็นผู้ที่ดูแลนาตาลี กับพี่ขวัญ ไปนะคะด้วยรถไฟฟ้าความเร็วสูงค่ะบายบาย
เทปหน้าติดตามนาตาลีไปบรีฟงานแล้วจะพาไปเที่ยวต่อนะคะ ติดตามรับชมค่ะ